สำหรับบทเรียนนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้กับเทคนิคดีๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน Zoom Meeting ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้ได้เลยครับ
สำหรับเทคนิคแรกที่จะพาทุกท่านมาเรียนรู้วันนี้นะครับ นั่นก็คือการแบ่งห้องประชุมย่อยหรือว่า Breakout Room นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบของ Zoom มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่เป็น host นะครับ หรือว่าเป็นแอดมินที่มี Account เป็น host เหมือนดังภาพนะครับ เราจะสามารถกดไปที่คำสั่ง Breakout Room นะครับ ทีนี้ตรงในส่วนแรกครับ create นะครับ breakout room ตรงนี้เราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับว่าเราจะแบ่งห้องประชุมย่อยออกเป็นกี่ห้องนะครับ เราสามารถกำหนดได้เลย ทีนี้มาดูตัวเลือกครับ ในส่วนของ assign automatic นะครับ ก็คือจะทำการแบ่งผู้เข้าร่วมการประชุมไปยังห้องประชุมย่อยอัตโดยอัตโนมัตินะครับ แบบที่สองนะครับเป็นแบบ assign แบบ manual นะครับ ก็คือคนที่เป็น host นะครับ ก็จะทำการแบ่งผู้เข้าร่วมการประชุมไปยังห้องประชุมย่อยๆ ด้วยตนเองนะครับ และก็รูปแบบที่สามนะครับ คือการที่ให้ผู้เข้าร่วมการประชุมเองนะครับ ที่จะเป็นคนเลือกไปยังห้องประชุมย่อยนะครับ หลังจากเราเลือกได้แล้วนะครับ เราก็มากดที่ create นะครับ หลังจากนั้นครับเรามาดูในส่วนของห้องประชุมย่อยที่เราแบ่งมานะครับ ตรงในส่วนนี้เราสามารถที่จะกำหนดชื่อห้องประชุมย่อยได้นะครับ โดยกดไปที่ rename นะครับ และทำการตั้งชื่อห้องประชุมย่อยได้เลยนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูตรงที่ Option ข้างล่างตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงในส่วนของ Option ตรงนี้นะครับ เขาจะมีตัวเลือกนะครับ ให้เราทำการเลือกอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวเลือกด้วยกันนะครับ โดยที่ตัวเลือกแรกนะครับก็คือ allow participant to choose room นะครับ ก็คือให้ผู้เข้าร่วมการประชุมนั้น เลือกห้องการประชุมย่อยนะครับ ต่อมาครับก็คือ allow participant to return นะครับ to the main session at any time นะครับ ก็คือผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับ สามารถที่จะกลับมายังห้องประชุมหลักนะครับ ได้ตลอดเวลานะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ automatic query นะครับ move or assign participant to breakout room นะครับ อันนี้ก็จะทำการที่จะแบ่งนะครับ ผู้เข้าร่วมการประชุมไปยังห้องประชุมย่อยๆ โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ต่อมาครับอีกในส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนที่สี่นะครับที่สำคัญนะครับ ก็คือ breakout room close automatic after นะครับ แล้วก็ตามด้วยจำนวนนาทีนั่นเองนะครับ ว่าห้องประชุมย่อยของเรานะครับ จะถูกปิดภายในกี่นาทีนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับการที่เป็นห้องประชุมหรือว่าห้องเรียนนะครับ ที่เรามีการกำหนดนะครับ ให้ผู้เข้าร่วมสามารถที่จะแยกไปคุยกันก่อนได้นะครับ โดยให้เวลาอาจจะ สามสิบ นาที สี่สิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นห้องประชุมย่อยก็จะถูกปิด และทุกคนก็จะถูกกลับมารวมกันที่ห้องประชุมหลักนั่นเองนะครับ ในส่วนตัวเลือกสุดท้ายครับ Countdown after closing before breakout room นะครับ ตรงในส่วนนี้นะครับห้องประชุมย่อยนะครับจะถูกปิดภายในกี่วินาทีนะครับ จะสัมพันธ์กันกับตัว breakout room close automatic after ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ครบเวลาแล้วห้องประชุมย่อยตรงนี้จะถูกปิดนะครับ นับถอยหลังกี่วินาทีนะครับ โดยค่าพื้นฐานก็คือ หกสิบ วินาที ตรงในส่วนนี้เราสามารถเลือกได้เองเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ครับ assign ถ้ามีผู้เข้าร่วมการประชุมเข้ามานะครับ นอกจากคนที่เป็น host เองนะครับ ก็จะเห็นชื่อนะครับผู้เข้าร่วมการประชุม เราสามารถที่จะกดชื่อผู้เข้าร่วมการประชุมเพื่อ assign ให้ participant หรือว่าผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับ ไปยังห้องประชุม room หนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ room สอง เราก็กดที่ assign นะครับ แล้วเลือกผู้เข้าร่วมการประชุมไปยังห้องประชุม room สอง นะครับ ตรงนี้หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราแบ่งเป็น สอง ห้องแล้ว เรายังไม่พอใจนะครับ เราอยากจะเพิ่มอีกนะครับ ให้เรามากดที่ add a room ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มห้องประชุมขึ้นมาเพิ่มอีกนั่นเองนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ห้องแล้วนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราทำการ ดึงผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับ หรือว่า assign ผู้เข้าร่วมการประชุม ไปยังห้องประชุมย่อยต่างๆ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่คำสั่ง Open All Room นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการเปิดห้องประชุมย่อย และผู้เข้าร่วมการประชุมก็จะถูกกระจายไปยังห้องประชุมย่อยตามที่เราได้ assign ไว้นั่นเองนะครับผม สำหรับเทคนิคที่สองที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันวันนี้นะครับ นั่นก็คือการทำโพลหรือว่าการทำแบบสำรวจนั่นเองนะครับ ในขณะที่เราทำการประชุมหรือว่าเรียนออนไลน์อยู่นะครับ เราอยากที่จะทำแบบสำรวจความคิดเห็นนะครับ กับผู้เข้าร่วมการประชุมหรือว่าผู้เข้าร่วมเรียนออนไลน์กับเรานะครับ อันดับแรกเราจะต้องมาเช็คก่อนนะครับว่า Zoom Meeting ของเรานะครับทำการเปิด option ให้ทำโพลหรือว่าทำแบบสำรวจไว้หรือยังนะครับ มาที่เมนู Setting ตรงนี้นะครับ และเลือก ตรงในส่วนของเมนู In Meeting นะครับ ถัดมาครับให้ทุกท่านนะครับเลื่อนหานะครับตรงคำว่า Meeting Poll นะครับ ถ้าของท่านไหนปิดอยู่นะครับ ก็ให้ทำการเปิดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นการจะใช้งานฟังก์ชัน Meeting Poll นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับให้เรากลับไปที่เมนู Meeting นะครับ และไปดูนะครับว่า ห้องประชุมที่เราทำการสร้างไว้นะครับ เราจะไปเริ่มสร้างโพลกันนะครับ โดยกดไปที่ชื่อการประชุมนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกท่านเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเจอคำว่าโพลนะครับ การสร้างโพลหรือว่าสร้างแบบสอบถามแบบสำรวจนี้นะครับ สามารถสร้างได้สองแบบนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันทั้งสองแบบนะครับ ซึ่งแบบแรกนะครับ ให้ทุกท่านเข้ามาในหลังบ้านนะครับ และไปที่การประชุมที่เราได้ทำการสร้างไว้นะครับ และเลื่อนลงมาข้างล่าง เราจะเจอคำว่าโพลและกดไปที่คำว่า add นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการตั้งชื่อโพลหรือว่าชื่อแบบสำรวจของเรานะครับ ถัดมาครับเราจะมาตั้งคำถามนะครับ นี่ครับมาดูตรงในส่วนของ Single Choice นะครับ ก็คือเราจะให้ผู้ทำแบบสำรวจนะครับเลือกได้แค่ หนึ่ง ตัวเลือกนะครับ หรือว่าเป็นแบบ multiple choice นะครับ สามารถเลือกได้มากกว่า หนึ่ง ตัวเลือกนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมากำหนดตัวเลือกกันนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะมีคำตอบนะครับได้มากกว่า สาม คำตอบนะ ทีนี้ถ้าเรานะครับตั้งข้อคำถามข้อที่ หนึ่ง แล้ว เราต้องการที่จะยกเลิกนะครับ ก็กด delete ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มคำถามข้อที่ สาม ข้อที่ สี่ ที่ ห้า ต่อไป เราก็กดไปที่ add a question ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยกดที่ปุ่ม save ครับ ระบบก็จะทำการเซฟแบบสำรวจของเราไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเจอตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้คือแบบแรกนะครับสำหรับในการสร้างโพลหรือว่าสร้างแบบสำรวจของเรานะครับ ทีนี้เราจะไปเรียนรู้แบบที่สองกันครับ ก็คือแบบที่ในระหว่างที่เรากำลังทำการประชุมอยู่นะครับ แล้วเราอยากที่จะทำแบบสำรวจณตอนนั้นเลย เราจะมีวิธีการอย่างไร ไปดูพร้อมๆกันนะครับ หลังจากที่เราประชุมอยู่นะครับ แล้วเราต้องการที่จะทำแบบสำรวจนะครับ เราจะเห็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องมือคำว่า Poll นั่นเองนะครับ ซึ่งเครื่องมือนี้จะเห็นเฉพาะคนที่เป็น host นั่นเองนะครับ เรากดไปที่คำว่า Poll ได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นใช่ไหมครับ จะมีโพลแบบสำรวจที่เราเคยมีการสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เราก็สามารถที่จะกด Launch Polling ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มทำแบบสำรวจครับ
ทีนี้ถ้าเราจะทำการเพิ่มอีกเราจะทำอย่างไรนะครับ ให้เราไปที่เมนู Edit นะครับ อันนี้เป็นแบบเดิมนะครับที่เราเคยสร้างไว้นะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างกันเพิ่มครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ และกดปุ่ม Save ได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้เราลองมาดูครับว่าถ้าเรากด
Launch Poll
นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แบบสำรวจตรงนี้ก็จะปรากฏไปยังหน้าจอของผู้เข้าร่วมการประชุมหรือว่าเข้าร่วมเรียนออนไลน์ของเราทุกคนนะครับ ตรงในส่วนนี้แอดมินหรือว่าคนที่เป็น host นะครับ ก็จะเห็นคำตอบนะครับว่ามีคนตอบเข้ามากี่คนแล้วนะครับ โดยแต่ละ choice คอมพิวเตอร์มีกี่คนที่ใช้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงในส่วนของตรงนี้คนที่เป็น host ก็จะสามารถเห็นแบบสำรวจได้นะครับ ส่วนคนที่เป็นคนเข้าร่วมการประชุมหรือว่า participant นะครับ จะเห็นที่เป็นคำถามและเป็น choice ให้เลือกนะครับ เมื่อเราสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดที่ปุ่ม end polling นะครับ อีกเทคนิคที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเทคนิคการ share screen นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันว่า Zoom Meeting มี option การ share screen แบบไหนบ้างนะครับ โดยที่ให้ทุกท่านนะครับ กดไปที่เครื่องมือคำว่า share screen นะครับ หลังจากนั้นครับ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับว่า Zoom Meeting share screen อะไรได้บ้างนะครับ รูปแบบแรกเลยนะครับก็คือการ share screen ของคำว่าสกรีนนะครับคือแชร์ทั้งหน้าจอเครื่องของเราทั้งหมดนะครับ ทุกโปรแกรม ทุกแอปพลิเคชันที่เราเปิดใช้งานอยู่นะครับ จะสามารถถูกแชร์ออกไปได้ทันทีนะครับ รูปแบบที่สองครับในส่วนของไวท์บอร์ดนะครับ อันนี้ตรงตามตัวเลยนะครับ สามารถที่จะวาดเขียนหรือพิมพ์แสดงความคิดเห็นต่างๆ ได้เลยนะครับ ถัดมาครับในส่วนของ การแชร์รูปแบบนี้นะครับ สามารถที่จะนำภาพหน้าจอจาก iPhone และ iPad เข้ามาแชร์ผ่าน Zoom ได้นะครับ แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า ท่านจะต้องเชื่อมต่อสาย Lightning จาก iPhone iPad เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมาครับเราจะเห็นว่า เวลาที่เราเปิดโปรแกรมอะไรในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอยู่นะครับ เขาก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ด้วย และให้เราเลือกทำการแชร์เฉพาะโปรแกรมที่เราต้องการจะแชร์เท่านั้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมต้องการแชร์ PowerPoint นำเสนองานนะครับ ผมก็เลือกเฉพาะ PowerPoint ได้นะครับ ถัดมาครับเป็น สอง ตัวเลือกเล็กๆนะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะมองข้ามนะครับ เรามาดูตัวเลือกแรกนะครับ นั่นก็คือแชร์ computer sound นะครับ ตรงในส่วนนี้ถ้าเราต้องการที่จะแชร์ วิดีโอ คลิปเสียงต่างๆนะครับ ที่มีเสียงด้วยนะครับ เราจะต้องทำการติ๊กเลือกที่แชร์คอมพิวเตอร์ แชร์ sound ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่ติ๊กแล้ว เวลาเรานำเสนองาน หรือเราเปิดคลิปวิดีโอก็จะมีเฉพาะภาพไม่มีเสียงนะครับ ถัดมาครับในส่วนของ Optimize for Video Clip นั่นเองนะครับ ตรงในส่วนนี้ ถ้าเวลาเรามีการแชร์คลิปวิดีโอนะครับ แล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ ฟังก์ชันนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ถ้าเราติ๊กเลือกไว้จะทำให้คลิปวิดีโอที่เราเปิดนะครับ มีความ smooth ไม่กระสะไม่กระตุกนะครับ สามารถที่จะเปิดคลิปวิดีโอได้อย่างลื่นไหลนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Advanced กันบ้างครับ ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ตัวแรกเลยนะครับก็คือ Portion of Screen นะครับ เราสามารถเลือกพื้นที่ในการแชร์สกรีนบนหน้าจอของเราได้เพียงบางจุดนะครับ ไม่ต้องแชร์ทั้งหน้าจอก็ได้นะครับ ต่อมาครับ Computer Audio ตรงในส่วนนี้เราจะสามารถแชร์เฉพาะเสียง จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ถัดมาครับในส่วนของวิดีโอ เราก็สามารถเปิดแชร์วิดีโอของเราได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมติ๊กเลือกแชร์ sound คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ถึงจะมีเสียง ต่อมาครับในส่วนของตัวเลือกนี้นะครับ จะเป็นการแชร์ กล้องเว็บแคมของเราขึ้นไปบนหน้าจอนั่นเองนะครับ ออปชันสุดท้ายครับ ในส่วนของไฟล์นะครับ เราสามารถที่จะแชร์ไฟล์โดยใช้บริการของ Cloud ของเจ้าต่างๆได้นะครับ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันวันนี้นะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนภาพพื้นหลังเหมือนอย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกท่านนะครับไปที่เมนูที่เป็นรูปกล้องวิดีโอนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะครับ โดยที่เลือกไปที่เมนู Choose Virtual Background นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะเลือกภาพพื้นหลังได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมอาจจะเลือกเป็นรูปภาพสะพานนะครับ หรืออยู่นอกโลกนะครับ หรือว่าหากนะครับท่านใดนะครับมีรูปภาพนะครับที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ แล้วอยากใช้รูปภาพนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเลือกคำว่า Add Image ตรงนี้นะครับ และทำการเลือกรูปภาพที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ นอกจากรูปภาพที่เป็นภาพนิ่งแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะเลือก background ข้างหลังของเราเป็นวิดีโอได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราก็เป็นเลือกไฟล์วิดีโอแทนรูปภาพนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ภาพพื้นหลังตามที่เราต้องการรวมทั้งในส่วนของวิดีโอเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สี่ เทคนิคดีๆจาก Zoom Meeting ที่เราได้นำมาให้เรียนรู้ในบทเรียนนี้ หลายๆคนคงจะชอบ และก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานการเรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปครับ